สวัสดีค่ะ สวัสดี วันนี้นิชามาพร้อมกับไพ่สำรับองค์พระพิฆเนศมาพร้อมกับความร่มเย็น ความสุข และความสงบ วันนี้มีข้อความจากองค์พระพิฆเนศส่งถึงทุกๆท่าน ในเช้าวันดีๆแบบนี้นะคะ โลกเปลี่ยนแปลงไป แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะยังคงรักษาไว้ก็คือโลกภายในของตัวเองนะคะ เช้านี้มาพร้อมกับไพ่ใบที่ 12 Childlike Expression คือการแสดงออกที่ไร้เดียงสา และการที่เราจะต้องหันกลับมามองความเป็นเด็กของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ความเป็นเด็กจะทำให้เรามีความสุขและมีความสบายใจ เพื่อให้การดำเนินชีวิตของเรา มีรอยยิ้มและมีกำลังใจ มีการเรียนรู้ เพราะทุกวันคือการเรียนรู้และการกลับเข้ามาภายในเพื่อเรียนรู้ถึงความต้องการและความรู้สึกของตัวเองนะคะ แท้จริงแล้ว ภายในตัวของจิตวิญญาณทุกๆดวง ยังคงมีแง่มุมที่เรียกว่าความเป็นเด็ก เราสามารถป้องกันชีวิตที่มีความรู้สึกถึงความเป็นเด็กได้ โดยการที่เราตั้งใจฟังสิ่งที่จำเป็นในสิ่งที่เราต้องการ เราอาจจะถูกสอนมาให้ยกเลิกความต้องการของตัวเอง เพื่อที่ทำตามความต้องการของผู้อื่น ซึ่งการกระทำแบบนั้นไม่มีความจำเป็นเลยนะคะ องค์พระพิฆเนศกำลังจะชี้และแนะนำว่า คุณไม่จำเป็นต้องคิดถึงสิ่งที่ตนเองสมควรทำ เพราะมันจะต้องฝืนออกจากแรงผลักดันชีวิต และต่อต้านจิตวิญญาณของตัวเอง เพราะว่าคุณมีความเป็นเด็กในตัวเอง คุณจึงมีความอ่อนไหวได้ง่าย นี่เป็นเวลาที่จะกระตุ้นความเป็นเด็กในตัวคุณอีกครั้ง เพื่อที่จะมองดู รับฟัง สัมผัส และออกค้นหาสิ่งที่เชื่อมโยงต่อตัวคุณ และสิ่งที่เชื่อมโยงอารมณ์ของคุณอีกครั้ง องค์พระพิฆเนศบอกว่าให้เราจงฝึกฝนความเชื่อมั่นต่อสิ่งที่เรารู้ หรือเซนส์สัมผัสที่อยู่ภายในใจของเราทุกๆคน ขอให้ความรักและเสียงตอบรับความเป็นเด็กในตัวคุณแสดงออกถึงความรู้สึกที่แท้จริงของคุณ เพื่อเชื่อมต่อให้ลึกซึ้งถึงในระดับอารมณ์ของคุณ โดยการปล่อยให้ความรู้สึกที่ทำให้ไม่สบายใจทั้งหมด ส่งไปถึงส่วนที่มีความตระหนักรู้ของคุณ ให้ได้รับรู้ถึงประสบการณ์ ทุกสิ่งที่เราได้เรียนรู้เป็นเพียงประสบการณ์ จงค้นหาความอดทนและความสนุกสนานในเรื่องง่ายๆ ออกห่างจากสิ่งที่เราอยากได้และแสวงหาความสุขของสิ่งที่อยู่ในภูมิปัญญาในจิตใจของคุณ จงรักให้เกียรติและอ่อนโยนต่อความเป็นเด็กในตัวคุณ อนุญาตให้ตัวเองได้มีความสุข ได้มีเวลาเล่นอะไรก็ได้ที่ทำให้เรามีความสุข อาจจะเป็นการเข้าสังคม การร้องรำทำเพลง การเล่นโยคะ การท่องเที่ยว หรือการออกเดินทางไปเรื่อยๆ การทำสมาธิกลับเข้ามาหาตัวเอง หรือการเขียนบทความในสิ่งที่อยู่ในความรู้สึกนึกคิดของเรา นี่เป็นสิ่งที่ความเป็นเด็กในตัวเราสามารถสร้างสรรค์ขึ้นมาได้อย่างง่ายๆ โดยไร้ขอบเขต และสร้างขึ้นโดยไม่มีความคาดหวังและเป็นความรักที่ไร้เงื่อนไข องค์พระพิฆเนศอยากจะขอให้ทุกๆคนหันกลับเข้ามามองในหัวใจของตัวเอง ให้ความเป็นเด็กอีกครั้ง เพื่อที่ชีวิตที่เหลือต่อจากนี้ไป เราจะได้พบแต่ความสุขและความสบายใจ ละทิ้งสิ่งที่เราไม่ใช่และกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนะคะ ชานีนิชา ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและมีความรักที่งดงาม อ่อนโยน สดใส ร่าเริง สวัสดีค่ะ